ทางกรมศุลกากรร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ AITF ที่เป็น ชุดทำงานร่วมกันนะครับระหว่าง หลายหน่วยงานนะครับซึ่งก็มีทาง AOT นะครับมีทางสตช.ซึ่งสตช.ก็จะมีทั้งกองบัญชาการ ปราบปรามยาเสพติดแล้วก็มีพื้นที่นะครับ มีปปส.นะครับมีปรมน.
และก็ จะเป็น 3.4 กิโลนะครับ
ถามว่ารู้ได้ไงว่าใช่แน่นอนเอาตัววัดมา
เราก็จะมีเครื่องมือเทสน้ำยานะครับ แล้วก็
ไอ้เครื่องวัดตัวนี้มันวัดใช้ได้
สารเสพติดประเภทโคเคนนะครับ ซึ่งเราจะมีเครื่องมือคือรามันอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่จะมาเทสนะครับ เจ้าหน้าที่กำลังเทสให้ดู
พอเข้าปุ๊บมันจะออกมาเป็นลักษณะนี้ทึบแสงนะครับพรางตัวไว้เลยครับเจ้าหน้าที่เขาก็จะ mark ไว้แล้วแล้วก็จะขอเปิด ครับขอเปิดกระเป๋าโชว์ให้ดูนะครับ
ไม่ใช่ว่าเจ้าที่ดูมันให้พักทุก2 ชั่วโมงเพราะดูนี่เครียดนะ